สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว TNP ค่ะทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถออฟโรดที่ราคาถูกที่สุดในโลก แต่สมรรถนะตอบโจทย์ทุกการใช้งานที่พร้อมจะพาทุกคนไปท่องเที่ยวได้ตามที่ใจคุณต้องการครับ ในข้อเสนอดีลราคาที่ดีที่สุดและรถพร้อมส่งมอบทันที แต่ติวจะบอกว่านอกเหนือจากติวจะพาทุกคนมาทำความรู้จักนะครับว่าทำไม Suzuki Jimny คันนี้เนี่ยถึงเป็นที่ต้องการในตลาดแล้วก็มีจุดเด่นอะไรบ้าง วันนี้จะพาทุกคนมาพบกับ 3 ข้อจุดเด่นของเจ้า Suzuki Jimny Sierra ปี 2023 คันนี้ แต่วันนี้ติวไม่ได้มาคนเดียวครับติวจะบอกว่าผมพาทุกคนมาทำความรู้จักคันนี้เนาะแต่ติวมีเสียงจากผู้ใช้งานจริงที่เพิ่งจอง Suzuki Jimny จากทาง TNP ของเราไป วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับผมมาก ๆ เลยกับคุณลูกค้าท่านนี้ เดี๋ยวติวจะพาพี่หน่อยนะบอกชื่อไว้ก่อนเลยเป็นพี่หน่อยนะครับจะเข้ามาทำความรู้จัก Suzuki Jimny คันนี้ไปพร้อมๆกับทุกคน แต่ก่อนจะไปนะครับติวอยากจะฝากทุกคนวันนี้ผมมีเงินมาแจกถึง 1,000 บาทนะครับในไลฟ์สดนี้ติวมีเงินรางวัลมาแจกถึง 1,000 บาทครับกติกาง่ายมากๆครับผมแค่ทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปไลฟ์สดนี้นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็แชร์ลงกลุ่มรถต่างๆนะครับผมแล้วก็ทายเข้ามาครับว่าเจ้า Suzuki Jimny มือหนึ่งป้ายแดงคันนี้เนี่ยเลขไมล์เท่าไหร่ครับเลขไมล์เท่าไหร่ครับแค่พิมพ์เลขไมล์มานะครับใครที่ทายถูกแล้วกดไลค์กดแชร์ทำตามกติกานะครับรับเงินสดทันทีโอนเข้าบัญชีคุณไปเลย 1,000 บาทนะครับผมวันนี้นี่คือได้เงินกินขนมกันเลยฟรีๆเพียงแค่ทายเลขไมล์มาเท่านั้นทายมาได้เรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวติวจะมาเฉลยท้ายคลิปนะครับผมว่าคันนี้เนี่ยเลขไมล์เท่าไหร่นั่นเองโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำความรู้จักเจ้าคันนี้กันเดี๋ยวขอเชิญลูกค้ากิตติมศักดิ์ของเราก่อนสวัสดีครับพี่หน่อยเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รู้สึกว่าวันนี้พี่เข้าธีมกับสีรถ
เหมือนเตรียมกันมาเลย
เหมือนเตรียมกันมาเลยค่ะ แต่จริงๆแล้วพี่เลือกสีครีมค่ะ
<laughs> ครีมโอเค
อันนี้คือสีที่แต่จริงๆสีนี้สีจริงสวยมากนะคะ เกือบจะเปลี่ยนใจละ
ตอนแรกพี่หน่อยมาดูคันนี้ไว้ใช่ไหมครับก็เปลี่ยนใจเอาสีครีมแทนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วสีครีมมันก็น่ะคือพี่ไม่เปรี้ยวซ่าขนาดนี้นะคะสีเนี้ยมันเหมาะกับคนที่มี
อ่าฮะ
character ชัดๆเลย ถ้าถามพี่นะ
แต่พี่หน่อยก็อยู่เปรี้ยวซ่าอยู่นะ
ไม่หรอก แต่อันนี้น่าจะรอเจ้าของอยู่ค่ะ แต่
รอเนื้อคู่
สีจริงๆสวยมากนะคะ จริง ๆ เลย อันนี้พี่หน่อย confirm เลยค่ะว่าสวยมากจริง ๆ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพาไปดูขอถามพี่หน่อยนิดนึงว่าทำไมพี่หน่อยถึงตัดสินใจซื้อ Suzuki Jimny คันนี้ครับ
คือมันเป็นรถที่รู้สึกมันเหมือนแบบมันตอบโจทย์พี่นะ คือ
ครับ
เวลาเราขับเรารู้สึกว่ามันมี character ของเรา
ครับ
คือด้วยความที่อาชีพพี่หน่อยเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงาม คือสามีพี่หน่อยทำเกี่ยวกับเรื่อง interior designer เพราะฉะนั้นในความมี
ครับ
character ในความที่จะต้องโดดเด่นในเรื่องของตัวตนมันต้องชัดเจนว่าเฮ้ยเราไม่ได้เลือกรถทั่ว
ครับ
ๆ ไป เพราะจริงๆในรถทั่วๆไปเรามีใช้งานอยู่ แต่ถ้าเรามีรถคันนี้ก็เหมือนมีรถที่มี character อีกแบบหนึ่งมันก็ดูเก๋ๆนะพี่หน่อยว่า
ครับ โอ้โห นี่สิ่งที่พี่หน่อยพูดนี่คือ3แทบจะครบ3จุดเด่นที่ติวจะพาทุกคนมาทำความรู้จักวันนี้แล้วแสดงว่าต้องเป็นจุดเด่นที่แบบเด่นมากๆจริงๆงั้นเดี๋ยววัน่นี้ติวพาพี่หน่อยมาทำความรู้จักเพิ่มเติมก่อนที่จะรับรถแล้วกันนะครับแต่จะบอกว่าคันนี้ไม่ใช่คันที่พี่หน่อยดูไว้
ใช ดีเลยค่ะดีเลยค่ะได้เลยค่ะ ใช่ของพี่หน่อยเป็น
คันนี้ยังพร้อมส่งมอบอยู่แต่วันนี้พี่หน่อยมา
ยังค่ะยังพร้อมส่งมอบยังรอเจ้าของอยู่นะคะคันนี้
ถูกต้องแต่วันนี้พี่หน่อยมาแบบทำความรู้จักไปพร้อมๆกันแล้วกัน
ใช่ค่ะดีค่ะดีค่ะพ่อค่ะ
โอเค เดี๋ยวนี้เราพามาดู 3 จุดเด่นของเจ้า Suzuki Sierra คันนี้นะครับบอกว่าอย่างแรกเลยเนี่ยจุดเด่นข้อแรกนั่นคือเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับเขาเป็นรถที่มี character แล้วก็มีดีไซน์เนี่ยเฉพาะตัวมากๆที่ใครดูปุ๊บก็ต้องรู้ว่าคันนี้เนี่ยไม่เหมือนรถที่เป็น mass product ในตลาดเนาะ
อืมใช่
คันนี้เนี่ยมีการดีไซน์ออกมาได้คลาสสิกแล้วก็ดูวินเทจมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวดีไซน์รถที่เป็นตัวเหมือนกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับไฟหน้าดวงกลมแบบนี้แล้วก็ตัวกระจังหน้าที่มีความเหลี่ยมแล้วก็เป็นดีไซน์เฉพาะตัวของเจ้า Suzuki Jimny Sierra นะครับซึ่งตรงนี้แหละคือเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ทำให้เขาเนี่ยมี character โดดเด่นออกมาเวลาขับไปในถนนเนี่ยติวรับประกันได้เลยว่าไม่ซ้ำใครแน่นอน
พี่คิดว่าคนต้องมองโดยเฉพาะสีนี้นะถ้าใครอยากจะเด่นในถนนนะอันนี้เลยสีเนี้ยพี่แบบ
ใช่ ใช่ครับ ตอนแรกนึกว่าพี่หน่อยจะมาเอาสีนี้ใส่ชุดนี้มา
พี่มั่นเลย เออ ก็นั่นน่ะสิพอรู้สึกพอใส่ชุดนี้แล้วรู้สึกเอ๊ะฉันมันไม่ได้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 พี่หน่อยชอบสีขาวพี่หน่อยชอบสีครีมสีครีมก็เท่ค่ะเพราะว่าหลังคาเขาก็สีดำ
อ๋อมันตัดกันมา contrast กัน
มันเป็นตัดกับมัน contrast กันพี่คิดว่าในท้องถนนพี่ก็ไม่เหมือนใครเหมือนกันนะ
นี่เลยนี่แหละคือ keyword คันนี้พี่หน่อยที่บอกว่าจุด่เด่นข้อที่
ใช่ใช
2 ของเจ้า Suzuki Sierra คันนี้ครับพี่หน่อยมันคือความ rare item ในตลาดในถนนเนี่ยติวรับประกันได้เลยว่าคนที่จะได้ขับ
อืม
Suzuki Jimny เนี่ยน้อยคันมากๆเวลาที่เราขับไปในตลาดนะครับในเขาเรียกว่าปริมาณ รถในตลาดเนี่ยน้อยมากๆมันหายากมากๆขับไปนี่คือเด่นมากๆแน่นอนนะครับข้อที่
รถในตลาดน้อยมาก หายากมากจริงค่ะ
3 ครับจุดเด่นนั่นคือสมรรถนะนั่นเองตัวนี้เนี่ยให้กำลังแรงม้าอยู่ที่102แรงม้าแรงบิด 130 นิวตันเมตรครับแต่คันนี้เนี่ยได้เครื่องยนต์เบนซิน
อืม
1,400 ซีซีแต่เป็นขับเคลื่อน4ล้อ
โว้
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอบโจทย์ทุกสมรรถนะการใช้งานแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็น
ในเมือง
ใช่ในเมืองเป็น daily use ได้เลยหรือจะขับขี่ออฟโรดก็ได้เพราะว่ามันเป็นระบบขับ4เนาะ
รถพอดี เลย ค่ะ
ข้อที่ 2 มันมี cruise control มาให้แจ้งเตือนออกนอกเลน
โอ้ โอ้มี cruise control ด้วยเหรอ
ใช่ครับผมแจ้งเตือนออกนอกเลนด้วยในขึ้นทางชันลงทางชันตัวนี้ก็มีตัวช่วยด้วยนะครับ
ว้าว เพราะด้วยความที่เขาเป็นรถญี่ปุ่นไงคะ
ใช่แล้วเป็นออฟโรดด้วยเป็นออฟโรดไซส์มินิแต่ว่าความไซส์มินินี่แหละพี่หน่อยมันคือจุดเด่นของเขา
อืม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  ใช่ค่ะ
เพราะว่าพอเป็นไซส์มินินะครับเรื่องความคล่องตัวความว่องไวเนี่ยมันจะตอบโจทย์มากกว่ารถที่ไซส์ใหญ่เนาะ
ใช่ใช่
เวลาตกหลุมตกบ่อในโคลนอะไรเงี้ยด้วยความที่ว่ารถเขาเล็กเขาเบาเนี่ยเขาจะผ่านพ้นอุปสรรคเนี่ยไปได้ง่ายมากกว่ารถใหญ่ๆนั่นเองครับผม นี่แหละคือ 3 จุดเด่นแต่นอกเหนือ3จุดเด่นนี้แล้วที่จะพามาเดินดูรอบๆว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
โอเค อย่างแรกเลยนะครับตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับสีนะครับ Synthetic Night นะครับผมที่เป็นสีเขียวแบบ เขียวเขาเรียกว่าเลมอนสีไลม์
เขียวมะนาวเขียวมะนาว
ใช่เป็นสีแบบ
เขียวละ
lime นะครับสวยมากๆเลยคือสีมันสะท้อนตาแล้วก็เด่นมากๆนะครับแล้วก็ตัดกับนะครับที่จะเป็นในส่วนของพวก part ชุดกระจังหน้ากันชนอะไรต่างๆที่เป็นสีดำตัดกับตัวสีตัวรถนะครับที่นอกจากแสบซนแล้วยังมีความเท่อีกด้วยนะครับเพราะว่าตัวล้อเนี่ยได้ล้ออัลลอยเนี่ยที่เป็นสีในส่วนของสี feel ขอบสีไทเทเนียม
ไทเทเนียมไทเทเนียมครับ
นะที่เหมือนกับ iPhone ที่เพิ่งออกใหม่ครับพี่หน่อย
ใช่ใช่ใช่
สวยมากๆเลยอันนี้นี่คือตอบโจทย์แน่นอนนะครับแล้วก็หลังคากับตัวกระจกข้างนะครับจะเป็นวัสดุที่เป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับที่จะ contrast กับตัวสีตัวรถแหละแต่ยังคงความเงาไว้เพื่อเพิ่มเขาเรียกว่าความหรูหราเข้าไป
มันทำให้รถเด่นขึ้นนะพี่ว่ามันทำให้รถดูมีแบบเหมือนมีมิติหลายๆมิติทำให้รู้สึกว่ามันดูแล้วแบบมันเฉียบอ่ะมันมีอะไรมันมีอะไร
ใช่ สวยมาก มันมีอะไรใช่ไหมครับ ใช่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันต่อเดี๋ยวเชิญพี่หน่อยนั่งฝั่งนู้นได้เลยครับ
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
ภายในครับพี่หน่อยแล้วทุกคนนะครับที่จะบอกว่าภายในเนี่ยเขายังคงดีไซน์ของความเป็นออฟโรดไว้นะครับก็คือมีความดิบๆไว้แต่เรื่องสมรรถนะแล้วก็เขาเรียกว่าระบบ
โอ้ ใช่
entertainment ต่างๆระบบความปลอดภัยต่างๆที่เป็นระบบพื้นฐานเนี่ยคันนี้ก็มีมาให้พร้อมเลยครับพี่หน่อยว่าอย่างที่จะบอกไปว่า
ก็แค่ คือพี่ตอนแรกพี่นึกว่าไม่มี
cruise control
cruise control นะแต่พอมี cruise control แล้วมันก็มันคล้ายๆเหมือนกับว่ามันก็ยังมีอะไรที่ค่อนข้างจะแบบเหมือนเพิ่มเติมเข้ามาในรถที่เราคิดว่ามันดิบแต่มันจริงๆมันก็มีอุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับผม ถูกต้องครับแล้วตัวอยากให้ดูซูมดู ตัวพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ multifunction ด้วยนะครับแล้วตรงแอร์ตรงอะไรเนี่ยก็จะให้ความที่ว่าเป็น
อืม
ในส่วนของตัว วินเทจมากๆนะครับผม
อืม
แล้วภายในจะบอกว่าเบาะเนี่ยนั่งสบายไหมพี่หน่อย
โอเคนะพี่หน่อยว่า
ด้วยความที่ว่าเขาเป็นรถออฟโรดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย
แล้วมันไม่แล้วมันเป็นรถสูงไงคะมันจะทำให้มองเห็นสมรรถนะข้างหน้าว่าเวลาเราขับเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันจะใกล้แล้วนะหรืออะไรเงี้ยคือมันค่อนข้างจะมองเห็นข้างหน้าชัดสำหรับคนเอาวิสัยทัศน์สำหรับคนขับนะพี่หน่อยว่ามันก็โอเคอยู่
วิสัยทัศน์ใช่ไหม เมื่อกี้ผมลองขยับรถแป๊บหนึ่งพี่หน่อยมันเห็นชัดมากว่าจะเป็นกระจกหลังกระจกมองข้างซ้ายขวานี่คือมองเห็นชัดมากๆเพราะฉะนั้นขับขี่ในป่าในอะไรติวคิดว่า
อืมอืม เออแต่ น่าจะโอเค
ตอบโจทย์แน่นอนใช่ครับแล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยต้องมีของนิดนึงใช่ไหมพี่หน่อยแล้วเรามาดูข้างหลังกัน
อืมอืมอืม ใช่อันนี้คือ นี่คือถ้าเป็นสาวๆขับนี่คือเท่เลยนะ
ถูกต้องแอบเดี๋ยวรอพี่หน่อยมารับรถครับพี่หน่อยเดี๋ยวขออนุญาตไลฟ์สดกันอีกสักรอบ
อืม ได้ โอเคจัดไป
โอเคเรามาดูข้างหลังกันครับพี่หน่อย
ได้เลยครับได้เลยครับ
ข้างหลังเรามาดูกันต่อที่ข้างหลังนะครับ สายแคมปิ้งออฟโรดนี่ยังไงก็ต้องเป็นในเรื่องของการเก็บของแน่นอนนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะพับเก็บ
อืม
60-40 ได้นะครับซึ่งสามารถพับเก็บของข้างหลังได้ตรงนี้เนี่ยติวคิดว่าวางกระเป๋าเดินทางใหญ่ๆจะแบบ
ได้ได้นะเพราะว่าสูงไงคะด้วยความที่เขาสูงอ่ะมันได้อยู่แล้วค่ะ
2-3 4 ใบได้เลย ใช่ นี่แล้วตัววัสดุอะไรนี้ก็จะเป็นเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ป้องกันรอยขีดข่วนด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
อ้าวเหรอคะอืม
ใช่พวกวัสดุเนี่ยครับมันจะป้องกันคือมันจะเพิ่มความเหนียวไม่ให้ของไหลแล้วก็ป้องกันรอยขีดข่วนได้ในส่วนตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงออกป่าแคมปิ้งออฟโรดได้หมดแน่นอนครับผม
ได้เลย
โอ้สวยงามแล้วก็กว้างมากจริงๆนะครับ
กว้างกว้างค่ะข้างหลังกว้างเก็บของได้เยอะจริง
วันนั้นไปแคมปิ้ง2คนแฟน
สบายมาก
สบายแน่นอน โอเควันนี้พี่หน่อยติวมีเกมมาให้ พี่หน่อยทายเล่นๆด้วยแล้วกัน
โอ้พี่กลัวทายถูกอ่ะ
<laughs> ที่จะบอกว่าคันนี้พี่หน่อยด้วยคันที่ว่าเป็นรถมือหนึ่งป้ายแดงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีเลขไมล์นะ แต่อยากให้พี่หน่อยทายแล้วกันไปพร้อมๆกับทุกคนเลยว่า
เอาแล้ว ถ้าพี่หน่อยทายถูกอ่ะแล้วเดี๋ยวต้องให้รางวัลท่านผู้ชมด้วยนะ
ถ้าทายถูกเอางี้ใครทายถูกเหมือนกับพี่หน่อยเดี๋ยวให้2รางวัลเลยรางวัลละ 1,000 บาท
นี่โอ้พี่หน่อยกลัวทายถูกจังเลย
พี่หน่อยลองแกล้งๆเอ๊ะหรือแอบเห็นไปแล้ว
เอ๊ะเลขอะไรนะ
<laughs> เดี๋ยวผมขออ่านคอมเมนต์นิดนึงครับพี่หน่อย
ได้ค่ะ
วันนี้เป็นครั้งแรกไลฟ์แรกเลยนะครับที่ให้ลูกค้ามาร่วมไลฟ์สดกับเราในวันนี้แต่ด้วยความที่ว่า Suzuki Jimny
อุ๊ยตายละ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
พี่หน่อยมาพอดีเหมือนแบบเป็นจังหวะเลยแล้วใส่เสื้อสีเดียวกันด้วย
จังหวะ
สุดยอดเลยค่ะใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับวันนี้จะอยู่กับ Suzuki Jimny Sierra นะครับผมสีเขียวแบบนี้เลยพร้อมส่งมอบในราคาที่ถูกที่สุดในตลาดนะครับแต่พี่ผู้หญิงคนสวยที่ยืนอยู่ข้างๆผมวันนี้เนี่ยก็เป็นลูกค้า Suzuki Jimny เหมือนกันแต่จองอีกสีหนึ่งไปนะครับแต่ติวพาพี่หน่อยเนี่ยมาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันแล้วก็อยากให้มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์นะครับใครที่พลาดช่วงแรกไปเดี๋ยวให้พี่หน่อยแบบสรุปสั้นๆความประทับใจของเจ้า Suzuki ให้อีกรอบหนึ่งตอนท้ายคลิปแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะได้
แต่จะบอกว่าวันนี้นอกเหนือจากมาทำความรู้จักแล้วผมมีกิจกรรมมาให้เล่นนะครับเพียงแค่กดไลค์กดแชร์ไลฟ์สดนี้นะครับผมแล้วก็ทายมาว่าเจ้า Suzuki Jimny Sierra คันนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่แต่คันนี้เนี่ยเป็นมือหนึ่งป้ายแดงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลขไมล์ต้องคิดให้ดีนะครับว่าเท่าไหร่
ต้องต่ำกว่า100ค่ะพี่หน่อย
ต้องต่ำกว่า100
บอกเลยว่าต้องต่ำกว่า100แน่ๆ
ต้องต่ำกว่า100อ่ะสักอ่ะใบ
ไม่ถึง50อันน่า ไม่ถึง 50อ่ะนั่นนะคะไม่ถึง50พี่หน่อยบอกแล้วค่ะใครทายมารับรองถ้าอย่าเกิน50ถ้าเกิน50ไม่ถูกละ
<laughs> อ่ะ ไม่อ่ะได้นั้นมีคนไม่ถูกเยอะแล้วพี่หน่อยอ่ะเนี่ยมีคุณยาดา67มาครับ
อ่ะต่ำมากว่าครับต่ำมาค่ะคุณยาดาต่ำมาค่ะต่ำมา
อ่ะ คุณปัทมา99
โอ้ไม่ถึงค่ะไม่ถึง
โคโคนัท67นะครับ
พี่หน่อยยังไม่รู้นะว่าเท่าไหร่จริงมาไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ถึง50 จริงๆครับอ่ะนี่ถือว่าพี่หน่อยนี่ใบ้ให้แล้วนะ
50ไม่ถึง 50 จริงๆค่ะ ใบมากค่ะใบมากจริง
อ่ะมีคนหนึ่งโคโคนัทคุณโคโคนัทต้องทายแค่2ครั้งเท่านั้นนะครับโคโคนัททายมา4รอบแล้ว
ใจเย็นค่ะแบ่งให้คนอื่นบ้างคุณโคโคนัทแต่พี่หน่อยบอกเลยคุณโคโคนัท ต่ำกว่า50ต่ำกว่า 50 แน่ๆ
ต่ำกว่า 50คุณแต้วแหวว45ก็ สูงไปหรือเปล่าคุณ JSD Freeze 3พี่ J 37อาจจะบอกว่ายังไม่บอกแล้วว่าถูกไม่ถูกแต่เราไปเฉลยพร้อมๆกันแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูเลขไมค์กันนะคะที่รถ
ยังทายกันมาได้เรื่อยๆแต่จะบอกว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทายเข้ามานะกันนะมา ถึงเวลาพอเหมาะพอควรละเดี๋ยวติวขออนุญาตสรุปแคมเปญอีกสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวพี่หน่อยแชร์
ค่ะ ได้
ความประทับใจอีกสักรอบเดี๋ยวเราไปเฉลยกัน
ค่ะ
นะครับโอเควันนี้ใครนะเข้ามาที่ไลฟ์สดนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และร่วมกิจกรรมมาเหมือนเดิมนะครับผมแต่ติวจะบอกว่าที่ติวเปิดไปแต่ต้นคลิปว่าคันนี้คือ Suzuki Jimny Sierra ที่ดีลดีที่สุดในสยามประเทศเพราะว่าตลาดขายอยู่ที่ 1,760,000 บาทเป็นต้นไปถูกไหมต้องครับ
ที่นี่ดิวดีมากค่ะอันนี้พี่หน่อย confirm
ถูกต้องครับและซึ่ง TNP Car วันนี้เราขายเป็นแค่ 1,600,000 กับอีก 90,000 บาทเท่านั้นครับผม
ว้า วถูกมาก
ถูกมากถ้าไม่ถูกจริงพี่หน่อยต้องไม่จอง
ถูกเพราะว่าพี่หน่อยศึกษามาแล้ว พี่หน่อยดู
พี่หน่อยจองมาแล้ว
พี่ หน่อยดูมาแล้วค่ะว่าที่นี่ถูกมากจริงถูกที่สุด
ถูกที่สุดอ่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นแล้วก็คำพูดจากเซลล์มันไม่น่าจะถือเท่ากับลูกค้าที่จองเข้ามาจริงๆนั่นเองนะครับเพราะ
ไม่ได้ได้อะไรนะคะขอบอกอันนี้มาไลฟ์ฟรี
มาเสียตังค์ด้วย
อันนี้มาไลฟ์ฟรีแล้วแถมต้องเสียตังค์จองด้วยค่ะก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่ามาทำอะไร
แล้วพี่หน่อยจองจริงด้วยนะครับวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้คือ Suzuki Jimny Sierra มือหนึ่งป้ายแดงที่ดีลดีที่สุด เพราะเราขายไปแค่1,690,000 บาทเท่านั้นครับ ปี 2023 นะครับ รถใหม่ป้ายแดงกับข้อเสนอที่ดีที่สุด ใครสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมต้องรีบนิดนึงนะครับ เพราะว่าเหลือแค่คันนี้คันเดียวคันสุดท้ายแล้ว
เอาเหรอ
ถูกต้องครับพี่หน่อยในราคานี้
แล้วจริงๆพี่หน่อยจะบอกเลยนะว่ารถหายากมากจริงๆมากจริงๆรุ่นนี้เพราะพี่หน่อยอะหามาแล้วแล้วพี่หน่อยบอกเลยว่ามันค่อนข้างและที่สำคัญราคาคือดีมากดีมากจริงๆดีมากมาก
รถหายากมากจริงๆ ถ้าไม่ดีจริงๆพี่หน่อยไม่จอง
ถ้าไม่ดีพี่หน่อยไม่ถ่อมาถึงที่นี่ <laughs> เราใช้คำว่าไม่ถ่
ไม่ถ่อมาถึงที่นี่
อมาถึงที่นี่นะคะ
ผมบอกว่าวันนี้นี่ถือว่าติวรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยแต่เมื่อกี้เหมือนพี่หน่อยจะสรุปทั้งหมดไปแล้วนะว่าทำไมพี่หน่อยถึงตัดสินใจซื้อ Suzuki Jimny Sierra กับเราในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
character ของตัวรถใช่ไหมพี่หน่อยแต่พี่หน่อยพูดอีกรอบแล้วว่าทำไมถึงแบบ
ได้ค่ะทำไมถึงเลือกเพราะว่า จริงๆแล้วตัว Suzuki ตัวนี้มันเหมือนกับจริงๆแล้วมันเป็น rare item มันค่อนข้างจะหายากสำหรับรถที่เป็นออฟโรดนะคะแล้วสามารถขับรถได้ทั้งในเมืองแล้วก็จะไปออฟโรดหรือจะไป camping หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยพี่หน่อยถือว่าคันนี้มันตอบโจทย์แล้วมันก็น่ารักอะค่ะมันก็น่ารักขับแล้วก็ดูมี character มีสไตล์เป็นของตัวเองซึ่งอันเนี้ยและที่สำคัญที่นี่ก็ดีลดีจริงๆอันนี้ไม่ได้ได้อะไรเลยนะคะเดี๋ยวหลังจากจบแล้วเนี่ยอาจจะได้อะไรเพราะว่าพูดมาเยอะแล้ว
<laughs> อาจจะมีแถมเถิมอะไรเพิ่มเติม
อาจ จะมีแถมเถิมอะไรอย่างนี้ประเด็นคือที่เข้ามาเพราะอย่างนี้นี่เอง <laughs> ดีค่ะดีจริงๆชอบแล้วถ้ามาคือหารถยากถ้ามาที่นี่คุณอาจจะได้รถไปกลับไปเลย
พร้อมส่งมอบในทันทีนั่นเอง
เนาะ พร้อมส่งมอบให้ทันทีเพราะว่าสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยเดี๋ยวรถคันนี้จริงๆแล้วเนี่ย จริงๆมันสวยแล้วนะคะแล้วลองมาขอส่วนเพิ่มเติมจากทางเซลล์เนี่ยพี่หน่อยคิดว่าไม่น่ายากค่ะ เป็นไง
<laughs> ชี้พงกระลอกเลยทีนี้
นะ <laughs> ชี้โพงเลยค่ะชี้โพงขอได้เลยค่ะเซลล์น่ารัก
โอเคงั้นก็ถึงเวลาแล้วกันพี่หน่อยเดี๋ยวเราพี่หน่อยลองทายกันพี่หน่อยยังไม่ได้ทายเลย
ค่ะ พี่ทายถูกพี่ได้ไหม
1,000 บาท
23
23โอเคพี่หน่อยทายมา23นะครับมี21 17 24 26 04 42
โอ้24นี่ก็ใกล้เคียงมากนะ
24 23มาดูว่าไหนจะถูกมาเดี๋ยวเราไปดูนะครับพี่หน่อย เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไป
ใช่บอกไม่รู้ว่าพี่หน่อยไม่แน่ใจ
<laughs> ถ้าถูกขึ้นมานี่พี่หน่อย
เฮเลยนะ
พี่โกงหรือเปล่าเนี่ย
พี่หน่อยเฮเลยนะเฮ้ยมันเป็นเลขของพี่
โอเคมา
อ่ะให้กล้องมาซูมก่อนเท่าไหร่
เดี๋ยวให้กล้องมาซูมกันนิดนึงครับ
พี่หน่อยไม่แน่ใจ
เอ้ยเดี๋ยวเอากล้องออกก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวขอปิดเลขหน้าไว้มาทางนี้เลยครับ ปึ๊บเดี๋ยวเรามาเปิดเลขหน้ากันก่อน เลขหน้าคือเลข2ครับพี่หน่อย
พี่เปลี่ยนได้ไหม
เลขหน้า20กว่าพี่หน่อยตอนนี้คือ20กว่าอยู่ที่ว่า20เท่าไหร่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ27นะครับผม
ทำ โอ้เสียดายจัง
หายไปไหน 3-4 กิโล
นั่นน่ะดิพี่ใส่วิ่งไปวิ่งมาอยู่อดเลย
หายไป4กิโลโอเคเลขที่ถูกคือ27นะครับเดี๋ยวมาดูกัน
มีคนถูกไหมคะ
เติร์ดเติร์ดเติร์ดไม่มีครับพี่หน่อยวันนี้
โอ้ยเสียดายอ่ะพี่ตอบไป27ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ไม่ใช่
20 โอ้โหเอาให้ได้เลย
พี่หน่อยนี่นะพี่หน่อยนี่ดื้อๆเลยเนาะพี่หน่อยนี่แบบ
เอาให้ได้เลย
โอเคค่ะ
โอเควันนี้ก็ยังไม่มีผู้โชคดีที่ได้ไป้แต่วันนี้พี่หน่อยโชคดีที่ได้
ได เดี๋ยว
Suzuki Jimny Sierra ได้จองไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็ใครสนใจนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับเจ้า
ได้ค่ะ
Suzuki Jimny Sierra สีเขียวแบบนี้พร้อมส่งมอบทันทีราคาที่ถูกที่สุดในตลาดเพียงแค่ 1,690,000 บาทรถพร้อมส่งมอบทันทีวันนี้เรามีการันตีจากเสียงผู้ใช้งานจริงมาแล้วนะครับถ้ายังไงวันนี้ติวขออนุญาต ไป ออกใบจองให้พี่หน่อยก่อนแล้วกัน
ได้ครับได้
สำหรับวันนี้ติวลาพี่หน่อยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่หน่อยยังไงวันนี้ติวต้องขอขอบคุณพี่หน่อยมากๆเลย
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีครับ